มาเด้อพี่น้อง มากินบักขามเด้อพี่น้อง <laughs> มึงหัวยัง
รักเพิ่นมา
บักขามก็ไปลักเพิ่นมาแหมพี่น้อง <laughs> เนี่ย ไปลักเพิ่นมา นี่ผู้พาไปลัก <laughs> ผู้พาไปลักอยู่นี่เด้อพี่น้อง
กูสาลี่
กูสาลี่ซั่น เออ มากินนำกันเด้อพี่น้อง มีแจ่ว แจ่วก็ต้องมีปลาแดกเด้อพี่น้อง มันแฮ่งแซ่บ บักขามก็บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้อง ไปลักเพิ่นมา แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง เอา เพิ่นบ่ว่าดอก ไปลักซื้อดอก เฮาบ่มาซิมซื้อ ที่รถ
หยังน่ะคือเฮ็ดหยังซั่น
เห็นหน้ากันบ่ได้ จอบหาแต่ลักของคน แซ่บคือเก่า ซื้อมันบ่แซ่บพี่น้อง ลักมันแฮ่งแซ่บ
กินมึงดูพี่น้อง
มากินทางพี้พี่น้อง <laughs> มากินทางพี้ กินเป็นตอนโลด แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ให้เพิ่นเห็นหน้าเนี่ย หน้ามึงใหญ่ปานนั้นติเด้อนะ เข้ากล้องได้ไหม
พอแล้ว
เอา
พอแล้ว
เอา
มองไปเปิดมองใดก็มีแต่เลี้ยวแต่เลี้ยว ความเมียเต้นอีหยัง เพลงนกอีหยังก็
แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่ต้องซื้อก็ได้กินพี่น้อง
เต้นอีหยังก็ซอย
ไปลักเอา อย่าปาก เพิ่นสิได้ยิน
ไปลักเบิกความกูจิ
แซ่บ เยี่ยม เอาคุย เอาตอน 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 มากินทางพี้ กินเนี่ยมันมีชีวิตชีวาเนี่ย สมกับมึงพากูไปลักเนี่ยห่ามึง
นี่แม่แก้วนี่แม่
แซ่บป่ะพี่น้อง
กินนำแน่เด้อ
<laughs> คุยตอน เอาตอนน้ำมันแซ่บ
ว่าหวานลูกกูได้เถอะ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่ บักขาม บักขามไปลักมาพี่น้อง แซ่บแซ่บ อย่าเว้าแฮง
อย่าปาก
อย่าปาก
จุจุจุ
เยี่ยม